บัดนี้ ทานโรกีจุนตลาปทาโท เจตอโทอัตถังอังในกระใจเต้น การจำเป็นในคงบายามปัตตามาเว้าสู่ คนชิงลุกสู่สู่กูนี่แห่งบ่เคย คิดว่านางน้อยเยาะเย้ย แกล้งว่าใครดีใจจะได้น้อนางสิมากันซ้ำเฮานอกคนใส่ ไผสิโสมือกลัวดวงดาวเอ้ย น้อเนื้อเมฆ โอ้ ปันมาเฮาสร้าง อยากอายหล่อนตอนสนิม ย่านบ่เพียงพี่เคยสร้างบ่สมนาง กันเนื้อของผิวหนังขาวกันคือทอง เฮานี่รูปร่างคล้ายตระกูลดอยเจียดเตียงคูน พอปานมวยเนาะข้ามรุ่นขึ้นโศกกะดนนาอาจารย์ แต่ข้ามลงเปไสยากะปานนั้น บ่เคยฝันกันเอาไว้เจียมสังขารเจ้าของอยู่ โอ้ย มาสร้างเป็นแต่นอกู ข้าเปิ้นลวงหลอกเล่น กัดลวงหลอเบิ่งกะใจ เสียวหน้าไปเสียงไฟ สุขเสียงไว้ทางไหนฟ้อง ยันนางใสใหญ่เฮหัวควันเย้ย กูเอ้ย กูมาคือบ้าน แนวจันทานกันต่อยตำกายาดำปอดปืก คือมือนกพานสาม นางผู้งามคือแป้งละ กายาลงมาเกิดชาติประเสริฐรูปปอง จนนางฟ้ากะบ่ปาน สิว่าหานกะบอกกล้าตกขามากะใจหมอง ย่านแต่แนวหงส์ทองสิหลอกกาดำปี คันน้ำชีสิไหลทอน ตกลงมูลกะบ่ว่า ย่านแต่หงส์หลอกกา คันแม่นหงส์สิหวมใด กะขอเว้าขอบพระคุณ ถือว่าเป็นบุญล้นที่นางกล่าวเป็นความจริง มายาหญิงทั้งหลายกะหลอกชายไกลตาย้อน หาเตือซ้ำตาขึ้น ขอนกวางสิลงลอง ย่านแต่สาตาตกใต้คิ้ว จำต้องคืนเจ้าของ ย่านแต่นางลองซิมสมบักแนวสีกันหวานเวอ ลางเตือรู้รสสมสิหัวล้อว่าบ่หวาน เปรียบคือตาลไปด่วน ถอยลอยอยู่กลางทุ่งเดน้อง สิให้ปองยอดบัว โอ้ยกลัวย่านสิบ่คืน ขอย่อมือเหนือเกล้า กันนางเล่าเป็นความจริง คันบ่อิงคำเทศน์ บ่หลอกลวงกะบุญล้น หากกุศลที่เคยสร้างกันนำนางสิสอหวมยาน บ่เป็นคือความยานปานางกันกันแกล้ง โพไข่มนุษย์ลวง ดงสิกลายเป็นบ้าน ลำธารสิเป็นป่าได้ลืม คันนางว่า คันนางว่าวางใจ ให้ตั้งไขปากตาน ให้นางนั้นดอกราบร้อง ขอให้นางจงตอบรับยืนยัน คันพี่ชายบ่เออลาไปดามานำกล เอาจากคนเบิ่งดูหน้า เอ่ยวาจาอีกจักเทื่อ เดี๋ยวนี้แค่บ่ทันเสือย่าน แต่นางกันไกลแกล้งเว้า โอ้ยลวงล่อให้พี่ตาย ลานางเอ๋ย ชายเคยตายนำย้อนมาหลายตั้งล้านหมื่น คันแม่นเว้าพอเกินพี่สิคืนเจ้าแล้ว แต่วันนั้นแรกเห็น แต่วันนั้นกะแลกเจอ คันมันเป็นต่างลาง คือคันบ่คือสิได้ห่างผัวเอ้ย ผัวดอกยอบกอเอ้ยกอกันดอกทาง คันนางเป็นแม่ฮ้างยังสิคงดอกไว้ห้าม ลางเทื่อบุญนำพา บ่ว่าเลยรับรองได้ ไหมที่โศกแก้มฝ่ายทั้งชายกะบ่ว่า ขอสาธุโมทนา ขอให้เป็นจังเว้าสวรรค์ปอน แม่นปอนโล น้อมเดิม อ้าว ในตอนนี้ทาโรกี จุนทางทาใจ จงใจเสื้อคุณนายหญิง คันบ่เก่งคือจา ฮอนนางเว้า กันฮอนนางสิเว้า ตั้งแต่มาเนานี่ตั้งหลายปี อุปัฏฐากนางบ่เว้าเรื่องนี้ ให้ยินรู้แต่ละยาม เพียงแต่ยิ้มแล้วกะยามสมเสริญแล้วยินดี เวลามีจิตหยังที่ว่านางควรใส่ คันพอใจนางกะยิ้ม คันพอใจกะเรียกเพียเบิ่ง เพิ่งสิมีเตื้อนี้ ทิดนางเว้าว่าเปิดเผ ย แม่นนางเว้าเยาะเย้ย ก็ขอเชื่อโดยสนิท เรื่องหลอกลวงบ่เคยคิด ฝ่ายหญิงเป็นคนเริ่ม นางประเดิมคำเว้าอาสาเอา สิเหาะเอิ้นฮอดพี่ คันสิพานางหนี ทั้งกลัวพ่อทั้งกลัวเป็นบาปหาย กำสีต้องนอกแลนทัน สินค้านั้นมีข้อเสียคือกาเมน โอ้ย การล่วงเกินลูกสาวเขาบาปกรรมพระโคตาน คันสิทำตามน้องพานางหนีออกจากที่ ขัดระบอบประเพณี ซ้ำเอาคำลาดหน้ามาปายพ่อแม่นาง หันพอใจด้วย หันนางพอใจด้วย สิเอาเฮาเป็นเนื้อคู่ สิขอสู่นางร่วมห้อง พี่บ้านสิเดือดดาล คันสิคืนสู่บ้าน บอกพ่อแม่กันมากอด ขากลาน้อง บ่เทียมทันเกิ่งผานางก็ดี นางคนมีเราคนใส่ไผเดน้องเขาเสลำ พ่อแม่นางสีดาสาม บ่เจียม บ่เจียมกอมกะงอนหัว นางสิมีกัวซ้อน อีกกิจตนกลายเป็นอื่น ตอนนี้ขอข้ามเลือนประเพณีบึงก้นนากำตองกะสร้างตาม ขอยินดีไปตามน้อง เดินผิดโคกให้คนสา เขตสงสารนางปัตตากำลังอูกันทุกข์ร้อนนอนเสียนกันขวกน้ำ สิขอเดินศีลข้อห้ามโตน้ำว่ากาเม ขอล่วงเกินประเพณี เสื้อผู้หญิงเบิ่งจากข้าง บ่าวสาวฟ้องอย่าเอาเยี่ยง ผิดโบราณพ่อและแม่ รักกันจริงกันแน่ๆ อย่าลืมบอกพ่อแม่เฒ่าไปจาเว้าดอกกล่าวของ สมโพได้จังค่อยได้ อย่ารีบด่วนกันดอมกัน ฟันวิวาห์สิมีสุขบัดแต่งงานกินเลี้ยง มีชื่อเสียงตั้งมีหน้าวิวาห์เดินมันลำบาก ยากพ่อแม่แล้วบ่แล้ว ยังพายุ่งยากตระกูล คิดเบิ่งคุณพ่อแม่เลี้ยง เส้นตอนกันป่าเผา เฮาผู้เป็นปัญญาชน อย่าเลือนความประคูเขา อย่าได้เอาตามขาทั้งปัตตา สิบาปใหญ่พ่อแม่คือผู้ชาย เฮาอาศัยโฮมกัง อย่าตัดถิ่มบัดจูดเผา หอกงดเศร้าเตือนต้าน ฟังนิทานที่ทราบเหตุ จานพ้องเพชร เพิ่นแต่งแต้มประพันธ์ไว้บ่ขาดเขิน เชิญวิจารณ์ เชิญวิจัยเบิ่งบ้าง สุมบ่าวดอกสุมสาว ฮอดฟางขาวชราการตลอดกันเมื่อเจียง จูบสำเนียงพญาสอยกันไปจานางนาฏ ความสามารถพี่นั้นพร้อม ชายนี้บ่ว่าหยัง พี่ก็ฟังใจมัน เป็นกัน เป็นของกันและกันแต่วันมื้อ เป็นของกันและกันแต่วันมื้อนี้กันสืบต่อ นางกะนีแม่พ่อ พี่กะนีแม่พ่อ ไปอยู่ตามเขตคุ้มไกลบ้านดอกเขตแดน แม่นสิทุกข์ยากแค้น ก็ความรักอมตะ สิพานางเอาชนะยากจน สิทนกลั้น รักกันจริง กินเกลือก้อนกะยังดี กินเขียด กินขี้เขียด เกลียดซังกันแล้วไซร้ แม่นกินแห้วกะบ่มัน พี่ก็สาบานมั่น บ่มีวันสิปะปล่อย หากรักเจ้า ข้อยรักเจ้า เจ้ารักข้อย อย่าใจน้อย ให้ซื่นบาน พระนางเอ๋ย